ก็กราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับขอโอกาสภันเตเพื่อนสมณะครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคนเร็วเนาะ วันเสาร์อีกแล้วขนาดอาตมาอยู่ทุกวันอาตมายังรู้สึกเร็วเลยนะโยมอยู่บ้านรู้สึกเร็วไหม ถ้าใครรู้สึกว่าเร็วแสดงว่าอยู่บนสวรรค์ ถ้าใครรู้สึกว่ามันช้า มันช้าเหลือเกินนะวันวัน กว่าจะวันกว่าจะอาทิตย์เนี่ยถ้ามีความรู้สึกเงี้ยแสดงว่ายังไง <laughs> อยู่ในนรกนะ จิตใจมันเร่าร้อนเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเงี้ยนะ มันแสดงว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็อยู่บนสวรรค์นะเป็น เทพธิดาเป็นนางฟ้าเป็นเทพบุตรเนาะเป็นเทวดา จิตใจมีความผาสุกในระดับหนึ่งนะ แต่ยังไง ความสุข ความดีมันมียิ่งกว่านั้นอีกนะ ระวัง เทวดานางฟ้าทั้งหลายนะจะติดสวรรค์ นะ ติดสวรรค์ไปนิพพานไม่ได้นะ ใครติดสวรรค์นะใครติดสุขติดสบายอะนะ ไปนิพพานไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นผู้เจ้าท่านไม่ให้มักน้อยในกุศลธรรม นะ ไม่ต้องมักน้อยความดีไม่ต้องมักน้อยทำให้มากนะ พอมากแล้วมันจะรู้เองแหละ ว่า น้อยกว่านี้ได้อีก นะ หรือไม่ จะวางความ มักน้อยได้ยังไง จิตที่มันไปยึดไปถือไปติด ความน้อย นะ อาตมาจำได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ใช่มายึดไปติดธรรมดานะมันเอาไปโชว์ด้วยนะ ใครมี ขั้นตอนนี้เหมือนอาตมาหรือเปล่าไม่รู้นะตอนสมัย โอ้ ใส่เสื้อผ้าปุปุปะปะรองเท้าไม่ใส่เดิน ตัดผมสั้นๆนะ ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถโดยสารพวกนี้โอ้โห คนเขามองเราปุ้ยขึ้นไปเนี่ยเดินไปบกส.ที่หมอชิดเนี่ยคนมองเรา เป็นจุดเดียวเลยนะ ถ้าเป็นโยมเล็กจะเป็นไงจะก้าวขาออกไหม ทุกคนจ้องเลยเนี่ยโอ้โห ไอ้หมอนี่มาจากโลกไหนเนี่ย <laughs> นะ คนเขาจ้องหมดเลยเราก็เดินไป เสื้อผ้าก็ปุปุปะปะ สะพายย่ามสะพายกดรองเท้าไม่ใส่ นะ หนุ่มๆนะตอนนั้นแล้วหนุ่มๆอยู่นะ ไม่แก่อย่างนี้นะ ตอนนั้นหนุ่มๆอยู่แหละ แทนที่มันจะ เขินอายแล้วมันกับโอ้โหยืดจะไม่มีอ่ะนะอวดความจน อวดความไม่มี อวดเสื้อผ้าปุปุปะปะชุดหม้อห้อม สีอะไรซักจนซีด นะซักจนซีดแถมปะอีกต่างหากอีกนะ ปกติคนโลกโลกเขาอวดความรวยใช่ไหม แต่นี่เราไปอวดความจน มันใจมัน ขนาดนั้นนะ ไม่มีเขินอายเลยมีแต่อวดมีแต่ยืดเดิน ยืดเลยอวด จิตที่มันยึด มันเห็นสิ่งที่ดีงาม แล้วเราทำได้ด้วยนะ เนี่ยมันอยากจะโชว์อยากจะโชว์อยากจะอวด ตรงข้ามกับโลกีโลกีต้องรวยใช่ไหม ต้องเสื้อผ้าก็ต้องมีแบรนด์เนมต้องมีกระเป๋าแบรนด์เนม ต้องมีรถต้องมีบ้านใหญ่ๆที่เขาอวดกันใช่ไหม แต่ของเราอวดเสื้อผ้าเก่าๆปูๆปะปะ อวดไม่ใส่รองเท้าเราอวดตรงข้ามกันเลยอะ แต่ ชาวบ้านที่เขามองเราเป็นตาเดียวกันเนี่ยเขารู้สึกไง สงสารใช่ไหม เขาสงสารเขาเวทนาเราเหลือเกินใช่ไหม เนี่ย แต่เราเนี่ยกับรู้สึกโห ภาคภูมิใจนี่ความดีสุดยอดของเรานะ นี่คือภาวะที่มันยึดมันยึด มันยึดมันถือ นะ ถึงขั้นนั้นนะ ใครถึงขั้นนั้นบ้างอะนะ <laughs> อวดความจน อวดความไม่มีนะเนี่ยอยู่ไปอยู่ไปเราก็จะรู้ว่าโอ้นี่ความดีเรายังยึดขนาดนี้เลยนะเนี่ยนะเราไม่ไปยึดความรวยแล้ว เราไม่ไปยึด ความมักใหญ่มักโตเรายึดความมักน้อยสันโดษแล้ว นะ แต่การยึดเนี่ยมันก็ถือว่าเลวอยู่ใช่ไหม เราเดี๋ยวเราก็จะรู้เองเลยว่า จะวางมันหาทางวางมัน นะ ทำไงจะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่เอาความจนไปกลาง อย่างเงี้ยนะ เราก็จะมาหาทางที่จะปล่อยวางแต่พฤติกรรมเราเป็นแบบเก่าอยู่ ยัง เสื้อผ้าเราก็ยังอย่างนี้แหละขอให้มันสะอาด อย่างเงี้ย บางครั้งก็ไม่สะอาดมีกินบ้างนะเพราะเรามีสองตัว สองชุดเนี่ยนั่นเองเราไม่มีไม่มากสองชุด มันก็จะมีกลิ่นบ้างมีอะไรบ้างจะพยายามเปลี่ยนทุกวันอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าทำไงภาวะที่เรามันยึดมันถือมันกลางเอาความจนไปกลางไปข่ม เอาความจนไปข่มคนรวย ภาวะจิตเรารู้ตัวเราไง เนี่ย แปลกไหม มีแต่คนเอาความรวยไปข่มคนจนแต่นี่เราเอาความจนของเราไปข่มความรวย นะ เป็นไงแน่ไหม <laughs> นะอย่าเล็ก นะ ความดีความงามความมักน้อยสันโดษความจนนี่คือคุณธรรมที่ควรจะเชิดชู เราใส่โปรแกรมเอาไว้ มันดียังไงเราก็เห็นด้วยตัวเราเองไง ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นภาวะอย่างนี้ของเรา มันจะลดลงได้ยังไง อ่อนน้อมถ่อมตน นะอ่อนน้อมถ่อมการอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเป็นคนรับใช้ ปัดกวาดเช็ดถู กวาดถูศาลากวาดใบไม้ นี่มาคอยถ่ายบาตรนี่อาจารย์เฉลียวเดินตาม คอยรับใช้ธรรมนะคอยรับอาหาร ถ่ายบาตร คือภาวะจิตที่มันเอาความจนไปข่มความรวยแล้วเนี่ยทำยังไงอ่ะ ภาวะจิตอย่างเงี้ย มันจะ อุเบกขาให้ได้ มีพฤติกรรมเหมือนเดิมมักน้อยสันโดษเหมือนเดิมแต่ภาวะจิตมันจะไม่กลาง มันจะไม่เอาไปข่ม ความรวยได้ยังไง เห็นไหม ความดีมัน มีระดับที่ต้องเพิ่มสูงขึ้น ใครเขาจะว่าเราเอาความจนไปข่มความรวยเมื่อมันทำได้แล้ว มีความเข้าใจแล้ว จิตเราก็จะไม่ได้ข่ม แต่ก่อนข่มอยู่ เห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาไปข่มแล้วนะอย่างเงี้ย ถ้าภาพนี้เราก็จะรู้ตัวเราเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเรา นะเห็นไหม ยายเมืองเนี่ยจะเดือดเนื้อร้อนใจหรือเปล่านะยายเมืองเดือดเนื้อร้อนใจไหม ชาวบ้านเขาเลิกใส่โจงกระเบนแล้วยายเมืองยังใส่โจงกระเบนอยู่ ใส่จงกระเบนมาข่มคนอื่นไหมเนี่ย ฮะทำได้อย่างฉันไหมอ่ะ ใช่ไหมยายเมือง นะ ไม่ข่มเหรอ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ฉันรักษาประเพณีวัฒนธรรมโบราณได้ แข็งแรงได้มั่นคงจิตใจของฉันแล้วทำได้อย่างฉันไหมเนี่ย เอาไปข่มคนอื่นไหมเราเนี่ยต้องตรวจสอบต้องดูอะไรพวกเนี้ยนะ พวกเรามาวัดได้นี้ได้แล้ว เห็นชาวบ้านก็ทำประเพณี แบบเทวานิยมแล้ว จิตมันไปดูถูกเขาไหม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ความดีที่สูงขึ้นเพิ่มขึ้น แล้ว คนที่ทำได้ถึงจะรู้ได้ถึงจะอ่านได้ ถึงจะอยู่ในฐานะที่จะรู้ได้ แต่คนที่ไม่ฝึกที่จะมักน้อยสันโดษก่อนไม่ทำตัวเองให้มักน้อยสันโดษก่อน ไม่มีทางจะเข้าใจได้ไม่ใช่ฐานะที่จะเข้าใจได้ ความดีที่สูงขึ้นต้องทำความดีในระดับถึงขั้นหนึ่งถึงจะ เห็นและเข้าใจความดีที่สูงที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นฐานะเราอยู่ฐานะไหนเราก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยแต่ถ้าเราไม่ เพ่งเพียรพัฒนาตัวเองให้วิญญาณเราสูงขึ้นมา ศีลห้ายังไม่มี เราจะไม่เข้าใจศีลห้าเวลาพูดเราก็จะพูดวนไปวนมา หกเขมรตีลังกามั่ว พายเรือในอ่างเหมือนสังคมที่เขาพูดกันแหละนักวิชาการที่เขาพูดกันเนี่ยเราฟัง รู้เลยวน นะไม่มีต้นไม่มีกลางไม่มีปลาย แต่ถ้าเราลงมือทำเราจะรู้ว่าอ๋อศีลห้าเป็นอย่างนี้แล้วเราถือศีลจนเกิดมรรคเกิดผลแล้วเราจะเพิ่มมาที่ศีลเรื่องไหนอีก เนี่ยเพราะเรา ขึ้นรอบละเอียดขึ้นรอบแรกหยาบๆอบายมุขเราผ่าน คบสัตบุรุษ จนศรัทธา จนเกิดศรัทธา ศรัทธาจนมาถือศีลแล้ว ถือศีลจนศีลเกิดมาเกิดผลแล้ว เห็นผลดีที่เกิดกับจิตใจตัวเองแล้ว ภาคภูมิใจในความบริสุทธิ์ของศีลที่เราได้สมาทานแล้ว ภาคภูมิใจในความดีที่เราได้ทำแล้ว ที่เราได้เป็นผู้ให้แล้ว มันก็จะเป็นรอบที่สูงขึ้นมันก็ต้องมาฟังธรรมให้มากขึ้นก็คือคบสัตบุรุษคบมิตรดีสหายดีอีก มันก็จะเป็นวนรอบที่สอง นะวนรอบที่สองมันก็จะอ๋อทำอันนี้แล้ว นะมีศีลห้าแล้วศีลห้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันถูกบ้างผิดบ้างมันก็เพิ่มมาที่ศีลให้ตัวเองขึ้นมาอีกมีอะไรเพิ่มเติมที่เป็นความดีแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาแล้ว ตัวรู้ตัวปัญญามันก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นศรัทธามันก็จะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ศรัทธาที่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง มันก็จะเพิ่มอธิศีล ไอ ที่ยังไม่ได้ที่มากขึ้น นะจากอบายมุขรอบแรกรอบที่สองก็เป็น เริ่มที่จะ โอ้โห เนื้อสัตว์นี่มันเบียดเบียนแล้ว เบียดเบียนแล้วเนื้อสัตว์เบียดเบียนแล้วนะ การพูดจาที่ไม่โกหกหรอกแต่พูด ไม่หมด พูดไม่หมดปกปิด ไม่ได้โกหกหรอกเจตนาพูดไม่หมดเลย อย่างเงี้ยพูดให้คนแตกแยกพูด อย่างเงี้ย นะสิ่ง ระดับกลางๆกิเลสระดับกลางๆเนี่ยการกินอาหารเราก็ เนื้อสัตว์ก็จะละเลิกออกไปแล้ว นะพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็เด็ดขาดแม้แต่ไข่ก็จะเด็ดขาดขึ้นมาแล้วตัวปัญญาที่มันเพิ่มขึ้นจากการถือศีลมันก็จะ เพิ่มอธิศีลตัวนี้ให้ตัวเองอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรอบใหม่ ก็ยิ่งมาคบคุ้นกับมิตรดีสหายดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งมาบ่อยยิ่งมาได้ สมาธิตั้งมั่นจิตใจมั่นคงโอ้โหทางนี้แหละทางนี้แหละไม่มีทางอื่นทางอื่นมีแต่งมงายทางนี้แหละยิ่งมั่นคงขึ้น รู้ด้วยตัวเองรู้ได้เฉพาะตน เอหิปัสสิโก รู้ด้วยเฉพาะตนเท่านั้น นะใครทำแบบนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันนี้ เราก็จะยิ่งต้องเพิ่มอธิศีลให้ตัวเองเรื่องอะไร การแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ไม่แล้วแบรนด์เนมไม่แล้ว นะการกินอาหารมังสวิรัติเหรอกินได้ตั้งนานแล้ว ถ้าจะเพิ่มให้ตัวเองอีกก็ต้อง ปรุงให้มันน้อยลง จืดให้มากขึ้น ขนมนมเนยอาหารอะไรกินแล้วทำให้สุขภาพเสียก็ต้องลดลงลดลงลดลงหรือเว้นขาด ไม่ปรุงมากมาย ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเหมือนเรา เคยตกเป็นทาสมันเคยถือมันเป็นใหญ่ พอปัญญาเกิดเราก็จะปลดปล่อยความเป็นทาสของวิญญาณของจิตใจเราออกเราก็อยู่สุขสบายมากขึ้น อยู่สุขสบายมากขึ้นอย่างเงี้ย นะ มันจะชัดเจนมันจะชัดเจน ที่พูดมาเนี่ย นะ อาตมาใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีนะกว่าจะเข้าใจ20 ปี30 ปีนะกว่าจะเข้าใจอย่างงี้นะที่พูดให้ฟังนี่นะ โยมนี่มาเอาเปรียบอาตมามากเลย อาตมาต้องคำทางมาเพราะท่านก็เทศโอ้ยสูงๆก็เลยเราก็คำทางมาเนี่ยโยม เอาเปรียบอาตมามากเลยนะเนี่ย อาตมามาพูดให้ฟัง ทางลัดให้นะเนี่ยก็อยู่อย่างนี้ทำอย่างเงี้ย ลงมือทำลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ย ทิฏฐิมันก็จะคมมันก็จะแม่นชัดถ้าใครไม่ทำได้แต่ภาษาไปหลอกชาวบ้าน ไปคุยไปขี้โม้ ได้แค่ความรู้แต่ถ้าลงมือทำภาวะที่เกิดขึ้นกับจิตใจมันจะสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เพราะท่านเอาแปลงออกมาเป็นพลังงานมาเป็น MC กำลังสองบวก A เพราะท่าน ขยายรายละเอียดไปถึงว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของพลังงาน จิตใจเป็นเรื่องของพลังงาน พอท่านขยายออกมาขนาดนี้สัมผัสได้ยังพลังงานเหล่านี้ พอท่านเอามาโยงใส่กันหมดเลยภาษาอังกฤษว่าไง coefficient เห็นไหม เพราะท่านเอามาโยงใส่กับวิทยาศาสตร์หมดเลยถ้าอะไรไม่มีสภาวะรองรับ ฟังให้ตายไงก็ไม่เข้าใจ แต่มีสภาวะรองรับแล้วเราจะเข้าใจได้เลย นะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ลงมือทำไม่มีทางได้ต้องลงมือทำ ต้องลงมือ สมาทานศีลแล้วก็ต้องทำศีลให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ต้องเพิ่มอธิศีลให้ตัวเอง อย่าหลงแค่ความรู้อย่าหลงแค่ปริยัติ นี้การพบมิตรดีก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเกิดศรัทธาอย่างนี้นะ พอศรัทธาแล้วมันก็จะเพิ่มอธิจิตอธิศีลตัวเองมันจะเพิ่มสังวร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรือ สุจริต มันจะไม่ทำทุจริต มันถึงจะจัดการนิวรณ์ได้นิวรณ์ก็โอ้เรื่องกามโอ้เรื่องพยาบาทและความโกรธแล้วมันลดลงตั้งแต่เมื่อไหร่มันเบาลงตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือวิธีการจัดการนิวรณ์ห้า พอ ข้ามพ้นได้ทุกข้อห้าข้อ นี่คือการได้โดยยากการได้โดยไม่ยากการได้โดยไม่ลำบาก ตามใจปรารถนาก็คือฌาน เขาเรียกว่าฌานภาษามันการได้โดยยากไม่ลำบาก การได้โดย ไม่ยากไม่ลำบาก ดังใจที่ปรารถนานี่คือภาวะของฌาน ก็ทำอย่างนี้แหละ นิวรณ์ห้ามันจะลดลงโดยปริยายมันก็เห็น จิ๊กซอมามันก็นี่ นะเนี่ยฝากเป็นข้อคิดให้กับ ญาติโยมที่มาวัดให้มั่นใจในตัวเอง สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย หลายคนมักจะบอกว่าไม่เห็นมารู้ธรรมสักทีเลยไม่เห็นไปหน้ามาหลังเลยโอ้ดูสิคนนู้นน่ะอยู่มา30 ปี ยังไปนินทาคนนั้นคนนี้อยู่เลยยังไปนั่นในนี่ อันนั้นมันเขา ดูตัวเรานี่ ตัวเรายังนินทาเหมือนเขาไหม ตัวเรายังไปให้ร้ายคนอื่นเหมือนเขาไหม ดูตัวเอง ต่อให้อยู่100 ปีอะ ถ้าไม่ได้คิด พัฒนาตัวเองในการลดกิเลสตัวเอง มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ น่ากลัวนะ ต่อให้อยู่นาน ถ้าไม่เพิ่มอธิศีลอธิจิตให้ตัวเอง ก็ไม่ต่างจากคนโลกีทั้งหลายบางคนคิดว่าโอ้อยู่ว่ามาตั้งนานแล้ว บางคนหยาบกว่าคนข้างนอกอีก พูดก็ถูกนะ แต่เขาฉลาดรู้ว่า ถ้าเป็นแบบคนข้างนอกนิสัยเขาก็มันติดมาหลายชาติแล้วมันก็ล้างไม่ง่ายมันก็ยังมีอยู่บ้างแต่เขาไม่ไปคุกคีกับคนข้างนอกแล้วเขาก็อยากจะอยู่คนเดียวแต่นิสัยที่มันแย่อยู่มันก็ยังมี แล้วทำไมต้องมาเพ่งโทษเขาด้วย ทำไมไม่เพ่งโทษตัวเองนี่ จิตทำไมไปโทษเขา ทำไมไม่สงสารเขาที่เขาอยู่มา30 ปีแล้วยังไม่พัฒนาเลย ทำไมตัวเองไม่เกิดจิตสงสารเขาทำไม สร้างจิตสร้างบาปให้ตัวเองด้วยการไปว่าเขาอะ30 ปีแล้วยังไม่ไปหน้ามาหลังเลย ยังหยาบกว่าคนข้างนอกอยู่เลย ไปคิดอย่างนี้แล้วตัวเราจะ ลดกิเลสได้ยังไงก็มีแต่เพิ่มกิเลสซับซ้อนทำร้ายตัวเองหนักยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวใครก็ตัวใครกรรมใครก็กรรมมัน อย่าเอาคนอื่นมา ทำร้ายตัวเอง นะ ของใครของมัน งั้นพวกเรามาแล้วพวกเราต้องมีความเข้าใจ ในรายละเอียดของการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราจะมองออกนอกตัว ไปโทษไปว่าร้ายคนอื่น กลายเป็นการทำร้ายตัวเอง สร้างวิบากสร้างกรรมเวรให้ตัวเองสุดท้ายวิบากกรรมแค่นี้แหละจะขวางกั้นนิพพานของเรา เอ๊ะมันทำไม อยู่มาตั้งนานแล้วมันน่าจะ เอาชนะตัวนี้ได้ทำไมมันไม่ได้ภาวะที่เราไปเพ่งโทษคนอื่นไปทำร้ายคนอื่น แบบนี้แหละ อดปากไม่ได้ไปวิจารณ์เขาให้คนนั้นคนนี้ฟังก็เหมือนกับทำให้คนนั้นเกลียดคนนั้นด้วยตัวเองเกลียดยังไม่พอไปให้คนอื่นเกลียดกับเขาด้วย วิบากกรรมไหม วิบากกรรมพวกนี้แหละมันเป็นตัวตัดรอนที่จะดึงเราไม่ให้บรรลุธรรม นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่พูดมานี่คือโอ้เรานี่ก็ทำบาปมามากเนาะ ดูที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ มาเยอะ แต่เราก็เห็นตัวเรานี่แหละมันไม่ไปหน้ามาหลังสักทีเพราะมันต้องชดใช้วิบากกรรมที่มัน นี่แหละไปนินทาไปว่าร้ายคนนั้นคนนี้ ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่หรอกแต่ว่ามันไม่รู้ทันกิเลสตัวเองว่าพูดให้คนอื่นฟังแล้วคนอื่นนี่ เขาเกิดจิตไม่ดีอคติเหมือนเราอะ เราไม่รู้ว่าเรามีอคติ แต่พูดแล้วทำให้คนนู้นไปเกลียดคนนู้นด้วย แทนที่เราจะเกลียดคนเดียวโง่แล้วเนี่ยเอาชนะจิตตัวเองไม่ได้แล้วยังไปพาคนอื่นเกลียดไปด้วยอีก นี่คือวิบากที่มันฉุดดึงเราไว้ให้เรา ไม่ไปหน้ามาหลังสักทีอันนี้สิ่งที่เห็นนะสิ่งที่เห็นนะบอกญาติโยมว่า ถ้าเป็นไปได้อย่าไปมองคนอื่นมากเลยถ้ามองเป็นครูเรายังมีอย่างนั้นอยู่ไหมนะโอ้ไหนเขาบกพร่องแล้วนั้น เรายังมีอยู่ไหมตรวจสอบตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง กรรมใครกรรมมัน นะอนุโมทนาสาธุญาติโยมที่มั่นใจมั่นคงในวันเสาร์ทุกวัน ถ้าอยากจะเพิ่มให้มากกว่านี้ งานปลุกเสก อาทิตย์หน้า นะ ก็มารวมพลังกันได้นะ สาธุ